ตอนเนี้ยมีแค่ไอเซนใช่ไหมที่ไม่ได้อยู่ในวอ25เนี่ย หรือว่าอีกคนนึงหายไปตอนแรกมันมี26คนไม่ใช่หรอ
ไอ้หลุดไปแล้วพี่ไอ้เบบตายไปแล้วไง
หลุดไปเมื่อกี้เลย เมื่อกี้มันเพิ่งหลุดไปเลยตอนแรกมันมี26
ทุกคนกลับบ้านให้หมดเลย ไปบ้านไปบ้านไปบ้านตอนเนี้ยไอ้ยกเว้นไอเซน
พี่ผมยังอยู่ในน้ำอยู่เลยพี่
ไอ้บ้ามันตอบอบ้ามันตอบอครับ
อ๋อแล้วไม่บอก
เอ้ยบ้านเราไม่มีใครนะเดี๋ยวกูซ่อมให้
ซ่อมเลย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 กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านให้หมดเลย คนที่อยู่ใน
อย่าชนนะเว้ย
มีคนไปรับ
ฮัลโหลใครว่างมารับ
เองพี่เดี๋ยวเบิกรถไป
หน้าบ้านนะมาอยู่หน้าบ้าน
ตอนยิงสองล้อนะ
ซ่อมซ่อมซ่อม
ซ่อมไปนะพี่รอ
ยิงสองล้อซ่อมบ้านเลย
ทุกคนกลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมดมารอช่วย
ที่เบิกรถ
ที่บ้านให้หน่อย
เดี๋ยวมันหลุด
อย่าชนนะอย่าชนนะอย่าชนอย่าชนอัดเข้ามานะซ่อมข้างๆ
เล่นด้วยกันเว้ยมึงไม่ต้องอะไรหรอก
อยู่บ้านยิงให้อยู่
กูโดนไล่อยู่คันสองคันอ่ะมารับมารอรับอยู่หน้าบ้านให้หมดเลยซ่อมบ้านเลยซ่อมบ้านเลย
ซ่อมอยู่นะเพื่อนซ่อมอยู่นะ
ผมป่ะพี่ถ้าไม่มาผมจะได้วิ่งไปเบิกรถเอง
พี่ออกไปช่วยเพื่อนออกไปช่วยเพื่อนจริง
ไปเอารถแป๊บเดี๋ยวกูไปกับพี่ก็ไปรับ
ยิงให้อยู่ยิงให้ปาโลอยู่
เยอะนะมาหน่อยมา
ได้แต่มันไม่ได้ระเบิดห้องอื่น
อีพีไปแล้วนะอีพีหน้าบ้านนะ
มันเปิดห้องบนว่าเบดูหน่อยดิ
ที่หลังด้านหลัง
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิด
ขวาไม่ได้ระเบิด
ทุกคนมาหน้าบ้าน
เฮ้ยมาเล่นบ้านได้เล่นบ้านได้
มาลบตัวหนึ่งมาลบตัวหนึ่งหน้าบ้าน
ดิได้มาบ้านดิ
หมดดิกลับมาบ้านหมดดิ
ชิปอีรถออกหน่อยชิปอีรถออก
เอ้ยฮัลโหลมารับกูที่สุสานชักนมหน่อยรถจะ
เฮ้ยเอาศพเข้าบ้านเอาศพเข้าบ้านมา
จีพี่นะจีพี่รถจะพังจีพี่รถจะพัง
เอาศพเข้าบ้านมา
สวนกลับมาหน่อย
อย่าเพิ่งตกกัน
มันเล่นอยู่หน้าบ้านแล้วพี่เล่นอยู่หน้าบ้านแล้วพี่ดิ้นมาได้ไหม
ไฟฟ้า
ไม่ถึงบ้านนะล้อแตกสี่
เซนมึงขึ้นฝั่งหารถมาเลยเซนถ้างั้น
พี่มาเลยสุสานชักนมเขา
ไฟฟ้า
หาขึ้นฝั่งแล้วก็หารถกลับบ้านเลยเซนเอ้ยมีรถสำรองไหม
วิ่งเอาก็ได้พี่
สะพานตรงบ้านนะ
พี่รู้อยู่ไหนนะ
สะพานตรงบ้านสะพานตรงบ้านสะพานตรงบ้าน สุสานชักนมสุสานชักนมเนี่ยตรงนี้เลย
ได้อยู่ใช่ปะ
ดีอยู่นะเคลดีอยู่รถจะพังรถจะพังสี่ล้อแล้ว
ผมคานมัน
ดูบ้านทุกประตู
สวนมาหน่อยเฟิร์ส
มากันยัง
สวยแล้วปะ
ไปเลยพี่ขับไปเลยพี่
เฮ้ยมากันยัง
โอ้มันได้อยู่พี่
โอ้รถชนดับ
ได้
ใกล้เสร็จยังพี่เด
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว90%
แล้วคนที่นัดกันมาบ้านอยู่ไหนจ๊ะ
99 99มาบ้านเร็วมาบ้านเร็วฆ่าได้ดึงศพมาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มารับพี่ตีคนนึงตรง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวกูเอารถไปเล่น
พี่ตีหนูล็อกรถ
วิ่งอะไรพี่
พี่ตีหน่อยเวลาพี่ตีหน่อย
เออรู้แล้วกำลังไปพี่
ตีกูเมื่อกี้
มาพี่มามามา
ตีขึ้นรถเพื่อนพี่ตีขึ้นรถเพื่อน
ลำโบดำอ่ะ
เปิดตัวพี่ดิ
ไปแล้ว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 พี่แดง
เฮ้ยมันพังรถกูเหรอเอ้ยมันวาง EMP ล่างบ้านเหรอ
มาอีหน้าบ้านมันตกอีกมันตกอีก
บ้านมี EMP
อ๋อควยรถกูพัง
เราได้เปรียบเราได้เปรียบพี่
เราได้เปรียบเราได้เข้าบ้านมาเนี่ยตอนนี้ซ้ำไม่ตายรีบดึงมารีบซ้ำไม่ตายรีบดึงมาสวยดึงมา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 ดึงศพมาดึงศพมา
มันอยู่ไกลอยู่มันอยู่ไกลอยู่
ดึงฆ่าได้ดึงศพมาฆ่าได้ดึงศพมา
วาง EMP หน้าบ้านรอบบ้านเลย
ดึงวิ่งออกมา
เสียสละนาโนวาง EMP รอบบ้าน
เยอะหน่อยวาง EMP เยอะหน่อย
คนวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
ไปซ้ำมาดิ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 
ซ้ำดิซ้ำดิ
วาง EMP ดิวาง EMP ดิ
เล่น
วาง EMP ดิ วาง EMP อันหนึ่ง
แอบ EMP ได้ดิใครมีอ่ะใครถืออ่ะวางหน่อยวางหน่อย
เดี๋ยวกูไปช่วยเองพี่เตี๋ย
เฮ้ยใครถือ EMP มาวางดิ
ไปกลางอาณาเขตเลยดิ
อยู่นะรีบรีบตีรีบดึงมา
ใครถือ EMP ไปวางให้หน่อยได้ไหมอีกลูกหนึ่งข้างบ้านอ่ะ
รีบฆ่ารีบดึงมา
MP ป่ะเวอร์วางดิใครตกวางดิ
300ดิ
สวย
อีกมันตกอีกมันตกอีกมันตกอีก
สวยตกเยอะตกเยอะมากตกเยอะมาก
ตกเยอะตกเยอะมากนะบ้านตกเยอะ
เล่นเลยเล่นเลย
มาเสร็จยังมาเสร็จยังมาเสร็จยัง
แล้วซ้ำเสร็จแล้วซ้ำเสร็จแล้ว
ปืนขึ้นมาข้างบน
ดึงศพเข้าบ้านดึงศพเข้าบ้านดึงศพเข้าบ้าน
ปืนขึ้นมาเลยข้างบน
ตกรถไฟฟ้าตกไฟฟ้าตกไฟฟ้าตก
ปานาโนหน่อยปานาโนหน่อยปานาโนหน่อยน้องปานาโนหน่อย
วนหน่อยดิพี่ขอปืนวนหน่อยดิใครมีรถเบิกหน่อย
วนอยู่
อย่าไปเยอะมันได้แถวหน้า
เต็ม
ข้าได้ดึงศพเข้าบ้านมานะข้าได้ดึงศพเข้าบ้านมานะ
อย่าไปตามมันอย่าไปตามมัน
หลุดนะ
ดึงเข้าบ้านมัน
ข้าได้ดึงศพเข้าบ้านมานะ
ได้ดึงศพมาไม่คนที่มาคนที่กำลังมารีบมาให้หมดคนที่ยังไม่มามาให้หมด
กำลังไปพี่ถึงสุสานในนั่นแหละที่ทำการนายก
เร็ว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 น้องเร็วกว่านี้
เลยด่วนเลยด่วนเลย
ด่วนเลยด่วนเลย
วิ่งอยู่กูกำลังจะถึงพาวแล้วกูวิ่งอยู่
ยิงกันให้กูหน่อยดิกันให้กูหน่อยยิงกันให้กูหน่อย
ออกจากตรงนี้ดิกู
เฮ้ยพี่จอนตาย
อย่าหลุดไปไกลเกินนะอย่าหลุดไปไกลเกินนะ
เอาศพเข้ามาเรื่อยๆนะศพอย่าหลุดไปเยอะอย่าหลุดไปไกล
อย่าหลุดไปไกลอย่าหลุดไปไกลอย่าหลุดไปไกลกูขึ้นรถไม่ได้นะวาง EMP ใต้บ้าน
ถนนถนนอย่าเกินถนนนะอย่าเกินถนนนะ
หน้าบ้านมันบักเอ้ยมันวาง EMP หน้าบ้าน
รีบแม่งรีบเล่นในบ้านไว้
พังเลย
เอาไอ้โจ๊กดิ
มาวาง EMP แดง
เร่งอย่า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 เร่ง
วาง EMP แดงวาง EMP แดงกลับมากลับมากลับเข้าบ้านมากลับเข้าบ้านมา กลับเข้าบ้านกลับเข้าบ้านมากลับเข้าบ้านมา
เดยิงเบรกหน่อยเดยิงเบรกหน่อยข้ามบ้านยิงเบรกหน่อย
มีวางพีแดงวาง EMP แดง
มาวาง EMP แดงไว้
ผมไปวนให้พี่ผมไปวนให้
อย่าออกไปเล่นดิเอเวอร์กลับเข้าบ้านมาเพื่อนกลับเข้าบ้านมา
เข้าบ้านมาเข้าบ้านมาหน้าบ้านเข้าบ้านมา
กลับเข้าบ้าน กลับเข้าบ้านกลับเข้าบ้าน
มึงเอาส่งเข้าบ้านดิมึงเอาส่งเข้าบ้านดิมึงต่อส่งเข้าบ้านดิมึงต่อส่ง
ตายสัตว์
ศพเข้าบ้านมันหน่อย
กันหน่อยดิกันหน่อยดิยิงกันหน่อยดิยิงหน่อยยิงผมหน่อย
วิ่งตามออกมาก็ได้
กลับเข้าบ้านกลับเข้าบ้านไปกลับเข้าบ้านไป
ปล่อยปล่อยปล่อย
มันมี EMP เว้ย
อุ้มมาอุ้มมา
อุ้มเข้าบ้านมาอุ้มเข้าบ้านมาอุ้มเข้าบ้านมา อุ้มเข้าบ้านมาอุ้มเข้าบ้านมาอุ้มเข้าบ้านมา
มาเลยเพื่อน
วัดฝีมือแล้วเพื่อน
นิ่งนิ่งนิ่งใจเย็น
อยากวัดนิ่งไงเราตีดิวะ
หากูเพื่อนวงนอกให้เพื่อน
บอกให้กลับเข้ามา
กลับเข้ามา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 ไอเบเบกลับมาเบกลับมากลับมา เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมา
ก็เยอะมาก
กลับมาเล่นในบ้านกลับมาเล่นในบ้านพอแล้วพอแล้วได้เยอะแล้ว
เลยเดี๋ยววงนอก
ดูศพ
ให้วงนอกกูจะกูให้เล่นเลย
เพื่อน
ไว้มึงไว้ใจพี่เลโก้มึงเล่นไปเลยไว้ใจพี่เลโก้มึงไว้ใจพี่เลโก้แล้วมึงเล่นไปเลยไว้ใจพี่เลโก้แล้วมึงเล่นไปเลย
มาเติมศพช่วยเพื่อนหน่อย
ไปดึงศพเข้าบ้านดึงศพเข้าบ้านไปเลยดึงศพเข้าบ้านไปเลย
กลับเข้ามาในมุมบ้านกลับเข้ามาในมุมบ้านไหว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 
มันจะเข้าบ้านคนนึง
ต่อศพมาปั่นนาโนหน่อยต่อศพมาต่อศพมา
ปืนให้หน่อยนะปืนไปให้ก่อนนะเพื่อน
เข้ามาหลุดเลยมันเข้ามาหลุดทีละตัวมึงเอา
ปิดประตูปิดประตูหน่อย
เพื่อนเพื่อน
เอามันดิ
เติมเพื่อนหน่อยเดินตามเพื่อนหน่อย
เบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อยเดี๋ยวทำอยู่เบรกหน่อยเบรกหน่อย
หน่อยชูเพื่อนหน่อยนะชูเพื่อนด้วยนะเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไปเจ็ดเจ็ดเอ้ย
หาลงช่วยเพื่อนหน่อย
เอาศพเข้าบ้านเพื่อนเอาศพเข้าบ้านอุ้มต่อหน่อยอุ้มศพ
เฮ้ยอุ้มต่อหน่อยอุ้มต่อหน่อยอุ้มต่อหน่อย
ตายดิโง่ไอ้เหี้ย
ชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเพื่อนหายวอเพื่อนหายเพื่อนหายเพื่อนหาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งแทงดิมึงเห็นศพปะเนี่ย
ศพออกมาหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูวงนอก
เพื่อนหายเพื่อนหายชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อน
กลับเข้าบ้านกลับเข้าบ้านกลับเข้าบ้านนี้กลับเข้าบ้านนี้กลับเข้าบ้านนี้
กูได้กูชุบได้วงนอก
เดี๋ยวกูไล่กูข้างนอกให้กูไล่กูข้างนอกให้
เอาศพเข้าบ้านไปเรื่อยเอาศพเข้าบ้านไปก่อนมันมาซ้ำแล้วอิมพีแดงจะหมดยังวะ
ระวังตายนะเพื่อนระวังตายนะในบ้านอ่ะระวังตายนะ
ได้รู้เข้าบ้าน
เราไปเล่นปืนรอบนอกหน่อยได้ปะ
ไม่มันนี่แป๊บนึง
ศพเยอะไปบ้านกี่ศพอ่ะ ตอนนี้4-5 ศพแล้วในบ้านอ่ะของมันอ่ะน้อยน้อยเกินน้อยเกินน้อยเกินเราเหลือได้ว่า
ไม่มันมีพีใต้บ้านอีกปะ
เกิดเยอะวงนอกเพื่อนเกิดเยอะ
ปืนมึงขึ้นรถได้ปะปืนมึง
มีพีใต้บ้านอยู่ปะมีพีใต้บ้านอยู่ปะ
จอดรถเพื่อนใครจอดรถขวางหน้าบ้าน
รถขึ้นหน่อยปืนหารถขึ้นหน่อย
มีพี
พี่เต้ชนรถหน่อย
ใครบ้างก็จอดรถไฟกูว่าเหี้ย
เดี๋ยวรถชนเลยรถชนน้อง
ไปชุบหน้าบ้านมึงมาชุบแถวๆนี้เลยในบ้านเลย
เฮ้ยมีใครมีกล่องซ่อมนาโนให้กูบ้าเดี๋ยวกูพาไปรีเอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นรถมากูพาคนหนึ่งดิกูพาไปรี
หน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนมันโดนข้างนอกโดนฝั่งอันนี้ฝั่งสะพานเหล็กฝั่งสะพานเหล็กฝั่งสะพานเหล็กมาชูเพื่อนหน่อยฝั่ง
เฮ้ยมีใครมีชุบออป่ะพีเอ็กบีมีชุบออป่ะมีใครมีชุบออป่ะ
ไปช่วย
กูจะพาไปมีใครมีป่ะ
ใครมีชุบ
ใครมีชุบออป่ะไอ้ลงดิพี่เปียกลงดิพี่เปียกไอ้บัสขึ้นมาบัส
พี่รอยิงก่อน
มึงเอาเข้าช่องเลยมึงเอาเข้าช่องเลย
ต้องรอยิงพีแดงหมด
วิ่งไปทำไม
ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว
วิ่งออกไปแล้วก็
ลงไปชุบเลยลงไปชุบเลย
เฮ้ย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 
เวลาวะ
ใครหรือพี่ให้ชุบไปนะ
จังหวะ
ชุบออไปเลยบาสชุบไปเถอะชุบไปได้ชุบได้ปะ
เยอะนะข้างนอก
โอ้โหไอ้เหี้ยตายเยอะว่ะ
ไม่เว้ยมันเล่นกันแบบเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูบอกให้เข้าบ้านจะอีโก้เหี้ยอะไรขนาดวะ
โอ้กูตายแล้วเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ย
จอกไอ้เหี้ยกาก คุยอะไรร้องดิสัตว์อีโวอีโวมี
ไอ้เพื่อน
พอแล้วหารถขึ้น
แค่วงแดงเมื่อจะหมดวะ
โอ้วงแดงโคตรนานเลย
ทำควยอะไรเหี้ยเดย์เหี้ยฟอร์มบัฟกูมึงอะฮะเมื่อวานไหนเหี้ยไม่ต้องนับถือกันแล้วไอ้เหี้ยพี่น้องไอ้ควย
เหี้ยทำควยอะไรวะทำเหี้ยอะไรเป็นวะเหี้ยมีแต่อีโวไอ้กระจอกเหี้ยกาก
ไอ้เหี้ยควายทรงบัฟควยอะไรไอ้เหี้ย ของนำแล้วเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังอ่ะมึงคำ
ไอ้แบงค์หอยกูหน่อยดิแบงค์แบงค์หอยกูหน่อยแบงค์
คำพูดมึงพูด
แบงค์แบงค์แบงค์หอยหน่อย
คำพูดมึงคุณป้าไอ้เหี้ยของเท่าเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังไอ้สัตว์คำพูดพวกมึงไม่ใช่เหรอตอนโดน LK กดไอ้เหี้ย
ของไม่เท่าก็เล่าให้ฟังอยู่ตอนเนี้ยกระจอกเหี้ยควย
ควายไอ้เหี้ยฟอร์มเหี้ยอะไร
ของไม่เท่าก็เล่าให้ฟังอยู่ไอ้กระจอกไอ้ควยเหี้ยกาก เหี้ยเล่นบ้านเหี้ยหนีหนีหัวสู้หัวซุนเหี้ยมีบ้านก็ไม่ได้ช่วยคุยอะไรนะครับไอ้ควายเหี้ยกาก
ไม่ใครห่อแล้วออกไปเลย
ไอ้เหี้ยโคตรควายเหี้ยร้องนี่ร้องนี่ร้องดิ มีเหี้ยอะไรยืมมือยืมตีนคุยเหี้ยเลียเลียขาเลียแข้งคุยเลียแข้งเลียขาคุยเหี้ย ควายตอนเอาเขามาก็ชนะพวกกูได้เหี้ยแต่พอไม่มีก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าคุยคุยกระจอกคุยเหี้ยคุยอีโวคุยอะไรกระจอกไม่มีตาก็บอกร้องดิน้อง ร้องดิควายเหี้ยกระจอกเหี้ย เล่นยังควายอยู่เลยเหี้ย ออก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 
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ศพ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 ดึงศพ เฮ้ยลอง EP ด้วยลอง EP ด้วยมึง ดึงเพื่อนก่อนได้เปล่าดึงเพื่อนก่อนได้เปล่า ไอ้แบงค์ดึงเพื่อนก่อนได้เปล่าแบงค์ สวยแบงค์แบงค์ดึงเพื่อนหน่อยแบงค์ดึงเพื่อนหน่อย เฮ้ยห่อหน่อยดิไอ้ตัวหลังเนี่ยตัวหลังเนี่ยศพหลังเนี่ยห่อหน่อย
ห่ออีกป้ามาห่อก่อนได้ป้า
ห่อแล้วออกหน่อยห่อแล้วออกหน่อยเร็วๆ